โดย แล้วมันเป็นยาแก้ปวด
อ๋อ
อันนี้ใช้ทองใสเป็นหวาน
เจ็บหัวนำ อันนี้อะ ประมาณ 5,000 เดี๋ยวทางเฮาก็สิถามเบิ่งผู้ใหญ่อีกเทื่อนึง
โดย โดย
ถ้าว่าเพิ่นตกลงแล้วก็
นั่นเด้
เข้ากันบัดนี้
แซ่บ
เข้ากันอำลำ
แหละ
มันว่ากินมันก็คือได้บัดเนาะ
เพิ่นเอาหน่อไม้ไปว่า
โอ้
บ่กล้าบ่
เซ่ไป
กะทักทายสบายดีเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ป้าลุงเบิดสุขุสุคนเนาะ พ้อกันคือเก่าคือเดิมกับช่องแม่บุญมาพี่น้องเอ้ย พ้อกันตอนนี้ก็อยู่ทางเฮือนน้องน้ำฝนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางช่างเพิ่นก็พักผ่อนอยู่ ทางสมมุติว่าสิถามทางช่างเพิ่นเนาะ ให้เรื่องก่อแอวเทคานนี่แหละ เพราะว่าทางทีมช่างรถเพิ่นเอาเสาขึ้นให้แล้ว วันนี้เฮือนน้องแต๋วใกล้สิแล้ว แล้วทางสกุลก็เลยจะฮู้ว่าทางก่อสร้างเพิ่นนี่ เพราะว่าทางเฮานี่เสาก็ยกขึ้นแล้วนะพี่น้อง มีแต่ก่อแอวขึ้น มีแต่สองก้อน แล้วก็เทคานทับ ทางช่างเพิ่นสิว่าเท่าใดเนาะ ถ้าว่าเพิ่นตกลงพอเฮ็ดก็สิให้เพิ่นลงมือเฮ็ดต่อเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางเฮาก็ FC เฮาก็อยากเห็นเนาะว่าเฮิงบ่ได้สิเทคาน สิก่อแอวเทคานทางเฮือนน้องน้ำฝนเนี่ยว่าซั่น ใจเย็นๆ พี่น้องเอ้ย ก็สิถามเบิ่งทางช่างก่อน คันพอจ้างก็สิจ้าง เฮาก็ได้ ขอบบุญขอบคุณเด้อเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ให้กำลังใจ พี่น้องเอ้ยเนาะ พี่ อยากให้ทางช่างเพิ่นมาแต่พักผ่อนก่อน จั่งมาถามรายละเอียดจากเพิ่น ยังสิเอาตัวนี้บ่เฮ็ดแป้นวะนี่
โดย
หึ มันใหญ่โพดติ
ได้ใหญ่เลย
สบายดี มันใหญ่โพดได้ทองใส บ่มีตัวน้อยอะ มันสูง
น้อยก็ต้องกีฬา
อันนั้นเด้สะ อันเปๆ ใหญ่ๆ น่ะ
โอ้ หนักนะ
หนักบ่
หนักเลย
เบิ่งดู ตัวนี้เด้สะ ตัวนี้ ตัวนี้ อันนี้มันหนา นี่ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ ยับไปเอก ผู้ ยับไป แม่น
งามเนาะ
เออ งามอยู่ เฮ็ดจั่ง
เนาะ
จักว่าไคกว่าบ่จัก ปวกบ่นะขวกลองดู สบายดีป้าลุงแล้วบ่กี้นี่ หึ สบายดีป้าลุงแล้วบ่ว่ากี้นี่
เด้อ
เบิ่งดูยังใครอยู่เด้อ สูดมาสูดเอาทั้งน่ะ เดี๋ยวเอาบนเนี่ยสองส่วน
อันนี้ก็ได้แล้ว
แม่นจังซั่น
ห่างเกินเลย
ห่างกันแล้วก็หาตัวน้อยมาเสริมอีก
หน่อย
พอได้นั่งได้ ว้าต้องมีแต่อันนานา บ่ได้แม่นน้องได้หาปีปลายได้ยังย่างบ่เป็นน่ะ <laughs> เอาออกไปแล้วบ่ปวก น้ำฝนไปใส่
เพื่อซื้อยาอาหารประโจมนี่แหละ
ไปซื้อยาเป็นหยังก็ไปซื้อยา
เป็นอะไรไปซื้อยา ดิจะพูดว่ามันเขาก็เลยสั่งว่าเอายาดีวัดมาเลยเด้อเป็นวัดเขาก็
อ๋อ
ตอนนี้ขึ้นมาเลยเนี่ยจะซื้อยา
เฮ็ดพอได้นั่งเนาะใครกว่านั่งตัวเดียวเฮ็ดเป็นตัวนั้นไผเฮ็ดซะตัวน่ะ
อ่า
ตัวน่ะเจ้าบ่เฮ็ด
บ่ตอนไหน จักพอเฒ่าเราเฮ็ดนั่นน่ะแต่เฮิงมากขึ้น
อืม อืม
อย่างนี้แล้วกัน
หืม
ตอบกลับแล้วกันนะ
ตัวนี้กวบใส่
เลย
ได้เด้อเออพอดีปรับเลย ตอกจิกเลย เออตัวนี้ก็สู้ลงมาอีกหน่อยเออ ได้เด้อฮะ
อยากสูงเนาะเดี๋ยวเอาลงนิดนึงเนาะ
ฮะ
อยากสูงลงนิดนึงไหมเนาะ
อยากชูงวะยามันจักชีถักๆบนนะก็ได้ข้างทั้งน่ะ <coughs> ถากอันดอกมันออกจักหน่อยก็ได้อะ ได้แล้วบัดนี้ค่ะ จิกเลยบัดนี้ <laughs> ยังมาแล้วอยู่ เออพอได้ให้จุ๊บเจ้านอนนะ <laughs> บัดเมื่อยพอได้นอน น้องน้ำฝนไปยังทองใสไปซื้อยา
พี่ยา
แล้วน้องเรา เจ็บหัวบ่
ด้วย
เจ็บหัว
ไม่ว่าจะพัวเสือไปไข่แห้งดอก
หืมเจ็บหัวใช่
ถ้าไปไข่แห้งเนาะจะเจ็บหัวเสือหมายว่าจมมาเจ็บหัว
อ๋อ
ก็เลยว่า บอกว่าซื้อยาเด้อสั่งนี่เลยสั่งว่าเอายาอยู่บ้านเลยเด้อ เป็นวัดน้ำนี่กัน
อากาศมันเปลี่ยนแปลงเด้มันก็มีแต่คนบ่สำบาย ตีนลูกขี้บ่โลมบ่ ห่างแท้ชุ
เด้อ เนี่ยแต่เอาใหม่หน่อยซับเอาก็ได้เด้อ เอาใหม่หน่อยซับเอา ใส่เนาะห่างเนาะ
หืม
<laughs> ห่าง
ชีโตะออกไปจังหน่อย
ต้องเขามา
ทางนั้นมันเข้าไปโพดเด้มันเจนแจะ โลกบ่เศร้า
แต่ก็ใส่นี่ก็เอาเขาอีกนึงครับตัวนี้มันเสมอกันเลยแล้วจังเอาใหม่จังไพ่เอาใหม่
บ่
ผ่าใส่
ตะกี้แม่ว่าสูตรสดนะมาติดตัวนี้โลดว่ะ ตะกี้ว่าสูตรสดนะให้มันติดกันกับตัวนี้เลยว่ะมันปองมันพอดีกระเทินอันนี้นะ แล้วเบิ่ง
เก่งอย่างบุญหน่อยเนาะ
ไปเต่งไปเต่งแหละเว้าแล้วคอยเว้าอยู่อดบ่ไหวคอยเว้าแล้ว
เจ้าได้กินบ่ปลาแดกวานนี่ <laughs> สบายดีเด้อเบิดทุกคน โดย
คอยคิดเป็นแล้วบาด
<laughs>
ได้เลย
เมื่อฮอดเฮือนก็ยังมีได้กินน่ะ
เมื่อวานนี่
มันเจ้าบ่ซื้อ เจ้าบ่ซื้อ โอ้
มีแต่แสน้องฝนเพิ่นแล้วล่าง
โอ้หนึ่งแล้วเนาะ
หนึ่งรถ
ใช้ปลาแดกนัวๆน่ะท้องใส
ลืมแล้ว
บ่แม่นได้
ต่างหากมัน
ตัวกินตุ่งตวงว่านี่ได้
บ่มีเบิดแล้ว
เปิด
ยัง
เปิดแต่พี่มีนุช อันบ้านนั้นนักก้อยโคกพุ
หอยพริกครับ
กินเพิ่น
มีว่าให้เด้หอยอยู่นี่
นี่นี่นี่ทำจะมักนี่
เป้า
มักวิกสด
พริกเห่าอีกแล้ว
ผิดหาวนี่บ่
มีบ่พริกเห่า
เบิ่งดู
บ่มีแล้วดอกเนาะข่อยลืมมาให้น้องเจ้าอยู่ในห้องของน้องมี่
ไปพูดกันนะ
เบิ่งดูจะมีบ่ไปแล้วอ่ะ โอ้ยน้องน้ำฝนนี่ก็ได้ยังบ่มา
เป็นได้เลยเพิ่นนี่
เออให้มันเสมอกัน
มาเป็นได้บอกสิยาเรื่อง ไม่หอไทยเลยจะนั่งคุยกับอันนั้น
ยาละ ไปซื้อยาเป็นยาได้แล้ววะ ได้แล้วนี่กะ เอามาชุด โอ้เฮ็ดกรึกรักกรึกรักเถือของใส่
เจียนก่อนไหม
เฮ็ดนี่นะเฮ็ดถักถะมันบ่ เอาเฮ็ดตามสบายเฮ็ดตามสบาย โอ้มาเลย มียังบ่สบายไปซื้อยา ว่าโอ้ยแฮงผู้น้อยอยู่ เป็นหยัง ฮะ
มันรู้สึกว่าแบบเจ็บหัวนิดๆหน่อยๆ
โอ้เบิ่งค่ะ โอ้ซื้อยามากิน กินยานี่แหละมันเศร้าบ่
โดยว่ามันเป็นยาแก้ปวด
โอ้
อันนี้ใช้ท้องไส้เป็นหวัด
โอ้กินแล้วนี่อยากนอนแน่สงสัยเอ้ยยาที่ฟรีนี่ ยาจันทร์สิเจ็บหัว
โดย อันนี้เป็นยาแก้ปวด
เอากินยาก็พักผ่อนนี่แหละเอ้ยพักผ่อนหลายๆนี่ พักผ่อนหลายๆสิได้มีเหือมีแฮง โอ้เอายาไปให้ผัวกิน ยาที่ฟรี ของเมียไปกินยาแก้ปวดใช้น้ำเดี๋ยวกินโอ้กินแข่งกันผัวก็เป็นเมียก็เป็นไผสิเบิ่งกันบาดนี้
เป็นวัด
ฮะ
เป็นวัดเฉยเนี่ย
โอ้โห ทั้งวาสนา เด้
ทุจ้านะลงทุจ้านะ
ยคน โอ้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 
มาได้มาได้มาได้เบิ่งเบิ่งแม่ทุจ้าก่อนเบิ่ง
คือจ้า
สบายดีเด้อป้าลุงจ้าก่อนจ้าก่อน จ้า
จ้าดู
จ้านะกลัว
เห็นแต่เพิ่นเต้นน้ำกีตาร์น้ำเบาโจม
จ้า
โอ้ยไปแล้วนี่ไปแล้ว
อยากเบิ่งไก่เลย
โอ
บ่แม่นลูกบ่แม่นข้องเฮา
เกลือไก่บ่เอาบ่เข้าเกลือไก่ โอ้
เคยไก่แต่เกลืออยู่หน้าเด้
เคยเห็นไก่เลยติดไก่บ่
บ่เกลือ
วันนี้มาน้ำพอดิ
โดย อย่าลืมลูกอย่าลืมเอาหายมาแล้วมาเลยนะ มาเลยนะ
<laughs> บ่ได้มาแล้ว
ผูเอาอินแล้วมาเลยพระ
มาแล้ว
มันสิหายเนาะ อย่าเฮ็ดเด้ออย่าเฮ็ดเด้อ
ใหญ่ไว้ได้หากะเลี้ยงนี่ก็ได้แต่ข้าวตะกี้เด้เลี้ยงลูก
โดย ผู้เลี้ยงว่านั่นไง
เอาวันนี้เอาไทยสบายดีปะลุง บัดงองพอแห้งได้ตายเขาหรอ
บ่ข่อยเราสิหายเพิ่นเฮ้ย
<laughs> ฮะ สิกิน2 เม็ดเลยบ่ได้เฮ็ดหยังดอกกิน2 เม็ดมื้อนี้
แล้วบอกที่ช่องเม็ดหน่อย
กินเอ้าผู้ใหญ่ก็กิน2 เม็ดแล้วเนาะ
บ่
แม่น
เคยกินยาเสีย
บ่เคยกินยาจักเทื่อ
กินยาแบบนี้นะ
โอ้ยาที่ฟรีกินแล้วมันสิอยากนอนจักหน่อย
กินยา เป็นเจ็บหัวอย่างเคยกินอยู่เนี่ย
อันนี้ก็มันดีไข้ดีหวัดน้ำดีเจ็บหัวน้ำ อันนี้
โอ้มือกระดำกันนะเนาะถอดมือกัน
อ่ะกินบาดนี่โอ้เป็นนักแล้วบาดนี่ เรียบร้อยแล้ว
โดย
เออเรียบร้อยเลยอ่ะเดี๋ยวมาหาพ่อสร้างก่อนข้าวหนึ่ง อย่างเอาพี่ก่อนจักหน่อย มาแต่พักผ่อนแล้ว
โดยมาแต่ลิ้นน้ำครูบาอยู่วัด
โอ้ โอ้มาแต่เล่นน้ำครูบา
พร
เล่นน้ำครูบาเพิ่นดิ
โดย
อ่ะเบิ่งยืนคุยกับทางพ่อสร้างเพิ่นก่อน โอ้ก่อสิแล้วเดี๋ยวได้หะเนาะ
โดยยังอยู่สองดอก
โอ้สิก่อให้แล้วแล้วก็จังสิอัน
เอาเหล็กมาพาด
มัดเล็กบัดนี้
มัดเหล็ก
โอ
แล้วเข้าแบบไว้
้
คันบ่ค้ำน่ะถือว่าเทไปเลยนะ
เขา
เขาก็ก่อจักหน่อยก็แล้วเขาก็
หักบ่วงหักหยังแล้วเพิ่นได้แล้วว่า
มีไว้แล้วครบแต่วานนี่จบแต่วาน
แล้วเพิ่นแล้วเนาะมีแต่ก่อขึ้นแล้วก็
แม่น
เอาเหล็กมาใส่แล้วก็เอาแบบหัดไว้แล้วก็ทาเท
แม่น แม่น
บัดนี้ก็ กะประมาณเบิ่งนี่ประมาณจักมื้อนี่ความคิดกะในใจซื่อนะบ่ผิดบ่พลาดดอก้
โอ คันว่าประเมิน
แบบกะเคยเฮ็ดผ่านมาแบบนี้นะ
เคยผ่านมาเนาะคือมื้อนี้
โดย
หลังจากอันน่ะบ้านนี้กับมื้อนี้ก็ไหลสมบูรณ์เป็นสองเนาะ
โดย
แล้วมาบวกอยู่กับที่ว่าอันนั้นน่ะเฮา ก่อก็แล้วแล้วมื้อนี้ทอแต่ นี่แหละเทคานไว้มื้อนี้คันจบได้เลยประมาณ5มื้อเพราะว่าผู้บวกกับ
โดย
คันเอาดินเข้ามาคันไหลเป็นมื้อเนาะคันว่าเอาดินเข้ามาเต็มแล้ว เฮาจึงสิได้ปิดทั้งนั้นทั้งกันปิดกันเลย เทคานร้อยหั้นนะประมาณ5มื้อเดี๋ยวนี้ฮักก็ได้2มื้อนี้แล้ว
ตามที่เคยเฮ็ดมาเนาะ
โดย เพราะว่ามันหลายคน
วาน
โดย
วานนี่ก็ทางตั้งเสานี่บ่
เทกันเปื้อนไว้
โดย
โดย
ຖືວ່າປະມານ 5 ມື້ເນາະ ຕາມທີ່ເຄີຍເຮັດຜ່ານມາວ່າຊັ້ນຊະ. ມັນກະ ມັນຊິຊ້ານຳໝ່ອງເທຄານຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ກະບໍ່ຊ້າປານໃດ ເພາະວ່າເທຄານນີ້ມັນ ຄັນມີດິນຖົມໄວ້ ເຮົາກໍໄດ້ເທໄວ. ມື້ນີ້ກະຄັນຈະໄດ້
ໂດຍ
ເບິ່ງອ້ອມເບິດມື້ກໍຊິບໍ່ໄດ້ບໍ່ ພາກສ່ວນໃດໜຶ່ງຫັ້ນນາ. ຄັນວ່າເຂົາແບບໄວ້ ກໍດີຢູ່ ມັນຫຼາຍຄົນເປັນວຽກເບິດຫັ້ນນາ.
ເນາະ ເຮົາກະຖາມເຈົ້າໂຕນີ້ເນາະ ຖ້າວ່າເຮົາຈັກຖາມວ່າທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນໃຫ້ຖາມ.
ໂດຍ.
ສົມມຸດວ່າ ເພາະວ່າເສົາ ຄືເຮືອນນ້ອງນ້ຳຝົນເນາະ.
ໂດຍ.
ເສົານີ້ຕັ້ງຂຶ້ນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວນີ້ນະ ເພາະຍັງແຕ່ກໍ່ແອວຂຶ້ນ ຄືເຮັດຄືຂອງນ້ອງແຕວຫັ້ນແຫຼະ ກໍ່ຂຶ້ນກໍບໍ່ໄດ້ສູງດອກ ມັນກໍມີແຕ່ສາມຫ້ອງນີ້. ທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຢາກໃຫ້ຖາມນີ້ນະ ຖ້າວ່າທາງພໍ່ນີ້ຊິເວົ້າລາຄາເທົ່າໃດນີ້ນະ ຢາກຖາມໃໝ່ຫັ້ນນະ. ໂດຍ.
ເສົາເພິ່ນກໍຕັ້ງແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ມີແຕ່ເຮັດກັນເປື້ອນ ແລະ ກໍ່ ແລະ ເທຄານທັບເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ສາມຢ່າງ ສອງມາບວກເພິ່ນກະ ຕ່າງຊ່ວຍກັນ ເຊິ່ງກັນແລະກັນ.
ໂອ້
ເພາະວ່າເປັນຄົນທີ່ວ່າພໍ່ກະເປັນ ໂດຍ ເປັນທີ່ວ່າຄົນໃຈບຸນຜູ້ໜຶ່ງຫັ້ນແຫຼະ ໄດ້ທີ່ວ່າເບິ່ງໄລ່ເບິ່ງວ່າໄດ້ປະມານ 5000 ນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ໂອ້ ອັນນີ້ເຮົາຖາມທາງພໍ່ເພິ່ນໃໝ່ເນາະ. ໂດຍ ມື້ນັ້ນເພິ່ນກໍເວົ້າຢູ່ວ່າ
ໂດຍ.
ແບບເຮົາກໍຖາມພໍ່ເພິ່ນກໍບໍ່ທັນໄດ້ຄິດວ່າຊັ້ນຊະ ເພິ່ນກໍເລີຍເວົ້າໄປ ໂດຍ ມື້ນີ້ລາວເລີຍວ່າຊິວ່າ 5000 ເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າເສົາເພິ່ນກໍຕັ້ງຂຶ້ນແລ້ວ ລາວວ່າຕ່າງແບບຊ່ອຍກັນ ທາງເຮົາກໍປະມານ 5000 ດຽວທາງເຮົາກໍຊິຖາມເບິ່ງຜູ້ໃຫຍ່ອີກເທື່ອໜຶ່ງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຖ້າວ່າເພິ່ນຕົກລົງແລ້ວກໍ ຫຼືວ່າຊຸມເຈົ້າ ຄັນວ່າເພິ່ນຕົກລົງເຮັດນີ້ ຊິແບ່ງທີມກັນມາບໍ່?
ແມ່ນ ແມ່ນ ເຈົ້າ ແບ່ງທີມກັນ.
ຖ້າວ່າ
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າເຮົາຕົກລົງເຮັດແບບນີ້ ແລ້ວມື້ອື່ນມາລົງມືເລີຍບໍ່ ຫຼືວ່າ?
ໄດ້ ໄດ້ ມື້ອື່ນລົງມືໄດ້. ອັນນີ້ກໍຍັງມີບັນຫາ ກໍແບບວ່າເພິ່ນເວົ້າວ່າ ຄັນແລ້ວມື້ນີ້ ມື້ອື່ນຊິເຮັດຫຍັງ?
ໂອ້
ແຕ່ວ່າເຂົາເວົ້າປຶກສາກັນໄວ້ຢູ່ ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ແລ້ວກໍ ໂດຍ ຄັນມີວຽກເຮົາກໍເຮັດຕໍ່ ຂ້ອຍວ່າ
ມັນອີກຢ່າງມັນກໍໃກ້ກັນເນາະ.
ແມ່ນ. ໂດຍ ໂດຍ. ຄັນມີວຽກແຫຼະ ອັນພໍ່ຊ່າງກໍຫາເຮັດວຽກຕໍ່ ວ່າຄັນມີແບບວ່າມີຄົນທີ່ວ່າມາໃຫ້ເຮັດຄືອັນນັ້ນນະ ເຈົ້າ ໃຫ້ຕໍ່ງານນີ້ກໍຍິນດີ.
ໂອ້
ເຈົ້າ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຈົ້າ.
ດຽວມື້ນີ້ເຮົາຄຸຍກັບທາງພໍ່ເນາະ ຖ້າວ່າເພິ່ນ ໂດຍ ເພິ່ນຊິແບ່ງກັນມາ ທາງຜູ້ຢູ່ພຸ້ນສອງ ໂດຍ ຢູ່ພີ້ສອງ
ໂດຍ.
ຜູ້ໜຶ່ງໄປສົ່ງປູນ ກັບໄປກັບມາຊີ້ເນາະພໍ່ເນາະ. ໂດຍ ຖ້າວ່າຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຕົກລົງແຫຼະ ເຮົາຊິບອກເຈົ້າເດີພໍ່ເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຄັນວ່າຕົກລົງເຮັດແລ້ວ ມື້ອື່ນເຮົາຊິໃຫ້ທາງພໍ່ລົງມືເລີຍທາງນີ້.
ໂດຍ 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 ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າ.
ຖືວ່າໄດ້ຄຳຕອບຈາກພໍ່ເພິ່ນ 5000 ລະວ່າຕ່າງແບບຊ່ວຍກັນແດ່. ອີກຢ່າງເຂົ້ານ້ຳຊ້ຳປາເນາະ ເຮົາກະຊິລ້ຽງເພິ່ນປະມານຕອນທ່ຽງ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນຢູ່ໃນບ້ານນີ້ຫັ້ນນະ. ໂດຍ. ເນາະຫຼ້າ ໄດ້ບໍ່ຫຼ້າ ລ້ຽງພໍ່ຊ່າງຕອນທ່ຽງ?
ໂດຍ.
ຈ້ຳແຈ່ວແກງໜໍ່ໄມ້ກໍໄດ້ເນາະ. ໂດຍ. ຂໍແຕ່ມີ
ໂດຍ
ມາຮັບເນາະພໍ່ຊ່າງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂດຍ ເປັນ
ດີໃຈແຫຼະ ຖືວ່າເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຊໃຫ້ບ້ານດົງບັກຢາງເບິດ ຄັນຊິ
ເຮົາກໍດີໃຈນຳເນາະ.
ໂດຍ ກໍບໍ່ແມ່ນວ່າໂທດແຕ່ທາງນ້ອງຝົນ ບໍ່ແມ່ນແຕ່ນ້ອງແຕວເນາະ ທາງວັດວາ ແລະກໍທາງອັນນັ້ນນະ ໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນກໍໄດ້ນຳຫຼາຍຢ່າງເດ້.
ໂອ້
ຕາມພໍ່ຊ່າງ
ໂດຍ ໂດຍ
ເຫັນມາກໍຜົນງານ ກໍວ່າດີແລ້ວ ມາຢູ່ບໍ່ພໍເດືອນ ອັນນັ້ນອັນນີ້ກໍໄດ້ກ້າວໜ້າຂຶ້ນມາຫັ້ນນະ.
ດີໃຈນຳເນາະ ໂດຍ ເຮົາກໍເລີຍຮັບຊວນໄປ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ.
ຄືວານນີ້ກໍທາງທີມງານເພິ່ນກໍວ່າ ໄປເບິ່ງດູພໍ່ຊ່າງເອີຍ ໂຮງຮຽນເບິດປູນເທົ່າໃດ ເຮັດອັນນັ້ນອັນນີ້ຫັ້ນນະ.
ກໍເລີຍໄປເບິ່ງໃຫ້
ຄ່າວໆ ໂດຍ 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 ພັກທ່ຽງ ກໍດີໃຈນຳເພິ່ນ ທີ່ວ່າມາບຸນນາພາຄັກ ເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຊໃຫ້.
ໂດຍ ໂດຍ ອ່ະ ເອົາຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະພໍ່ເອີຍ ໂດຍ ດຽວຖ້າເຮົາໄດ້ຄຳຕອບແລ້ວ ເຮົາຊິບອກເຈົ້າໃນຕອນແລງນີ້ແຫຼະເດີພໍ່ເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຖ້າຕົກລົງເຮັດບໍ່ເຮັດກໍຊິບອກເຈົ້າ. ໂດຍ ດຽວເຮົາໂທຖາມເພິ່ນຄືໜຶ່ງວ່າຕອນນີ້ເພິ່ນກະ
ໂດຍ
ເປັນກາງຄືນເພິ່ນເນາະ.
ໂອ້ ເຈົ້າ ເຈົ້າ
ເພາະວ່າເພິ່ນຢູ່ທາງເມືອງນອກນີ້ເປັນກາງຄືນເພິ່ນ ແມ່ນ ຊ່ວງປະມານອັນ 5-6 ໂມງແລງ ຫຼືວ່າ
ຫຼືວ່າແຈ້ງເນາະ
5 ໂມງຊິແຈ້ງເພິ່ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ບາງທີເພິ່ນໃຫ້ຄຳຕອບມາ
ໂດຍ
ເຮົາຊິບອກທາງພໍ່ເດີພໍ່ເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຂອບໃຈທາງພໍ່ເດີ. ເພິ່ນລະ ເພິ່ນກໍໄປເຮັດເພິ່ນບັດນີ້.
ໂດຍ ເຈົ້າ
ໂດຍ ໂດຍ ບາດນີ້ ໂດຍ ໂດຍ ອ່ະ ໃຫ້ທາງພໍ່ໄປເຮັດວຽກຕໍ່ບັດນີ້. ອ້າວ ໂທ້ ໄປ ໄປຍ່າງພຸ້ນ ໄປເບິ່ງດູເພິ່ນເຮັດຫຍັງອັນນີ້. ໂອ້ ໂອ້ຍ ນ້ຳລາຍແຕກນຳເດ້.
ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ມາແມ່
ຢາກບໍ່ເຈົ້າກະ
ພີ່ນ້ອງເດີ.
ໄປມາເດີ.
ມາເອົາກຳປ້ອມມາແຕ່ໃສອັນນີ້?
ຊື້ເອົາ
ຊື້
ໂອ້ ກິນແມ່ຝົນລະ ຄືນັ່ງຢູ່ບິ້ງດຽວແທ້ ນັ່ງທາງກາງແດ່ກໍບໍ່ວ່າ.
ຢ່າເດີລູກເດີ ຕົກເດີ.
ຜູ້ທາງນ້ອງວາສະໜາກໍໄດ້ ປາແດກນົວບ້ານນີ້ໄດ້ລະ. ຢູ່ເຮືອນສາວແຕວລະວະ. ບໍ່ຕູນວ່າກິນຢູ່ພີ້ ກິນຮອດບ້ານນາກອຍໂຄກພຸ້ນລະວະ. ໄປເອົາໄປລະ ມາໃຫ້ເພິ່ນແດ່.
ຄັກໆ
ແມ່ນແນ່ເນາະ ບໍ່ຕູນ.
ມິນ
ມິນແຕ່ແຊບ.
ແມ່ນ ຄັກ ປາແດກແລ້ວເນາະ.
ເຮັດໄມ້ອັນກັນສັ່ນ ບໍ່ຕູນກໍວ່າຍາວບັດນີ້ ເອົາເລີຍນະຝົນເອີຍ. ແປງໃຫ້ເພິ່ນແດ່.
ຄັກອີ່ຫຼີ.
ຄັກບໍ່?
ມັນ
ເອົາໄປໃຫ້ລາວໄປ ໃຫ້ລາວໄປ ໃຫ້ລາວໄປ. ລາວຖ່າຍຄລິບແລ້ວວ່າມື້ນີ້ ໃຫ້ລາວໄປ.
ຂ້ອຍໄດ້
ຜູ້ຂ້າງຫຼັງຜູ້.
ເອົາມາ ມາ ຂ້ອຍໄດ້ຄລິບດຽວໃນມື້ນີ້.
ເຮັດຊວນໃສ່ບ່ວງໂລດເດ້.
ຂອງຂ້ອຍ ຂອງຂ້ອຍ.
ແມ່ນຂອງແມ່ຜູ້
ເຮັດເອົາໃສ່ບ່ວງກໍສົດໂລດເດ້.
ເອົາມາຂ້ອຍມາ. ມານີ້ກິນ ກິນໝາກມ່ວງບໍ່ໄດ້ຈັກສົມນະ.
ເອົາໄປພໍ່ອ້າຍສາທິດໄປລູກໄປ.
ແມ່ນບໍ່?
ໝາກມ່ວງຫວານ.
ນະ ໃຫ້ພໍ່ອ້າຍທິດເດີ.
ໝາກມ່ວງຫວານບໍ່ຈ້າ.
ຂອບໃຈເດີ.
ພີ້ ໝາກລະເບີດ. ເອົາບ່ວງມາລູກ ໃສ່ຖ້ວຍຕ່າງຫາກ. ເບິ່ງ ກິນນຳຈັກຄຳກ່ອນ.
ນັ່ງລົງ ນັ່ງລົງ.
ໄປຮອດບ້ານໄຜ່ກໍຍັງມີກິນຢູ່ຕິ. ບໍ່ຍາວ.
ກິນເລັບມືເດ້.
ไม่คือดื้อแท้
แซ่บบ่
แซ่บ เวลาเฮากินน้ำแซ่บๆ กินหมากขามป้อม
มา มานี่
เออ ของป้าป้า
ป้า
มีไอบ้างไหม
แม่น หมากสมหม้อคือกันเด้ กินนะมันเซาคันคอเด้
แม่นบ่
อ่ะ ใส่แล้ว อ่ะ ใส่แล้ว อ่ะ จ้าวันนี้ จ้าวันนี้ แม่ใส่แล้ว อ่ะ จ้าไหม
ทางนั้นบ่มากินบ่ ทางผู้พ่อสร้างเอ้ย กินส้มเด้อ สาวแต้ว ว่าไผอยู่ผู้เขาว่าจันบ่ มาเด้อ
กินมาก
เออ ตัวแยกถ้วยเด้อผู้ แม่ประตูนเจ้าน่ะ
มันต้องในนี่ บ่ยาว
อันนี้บ่หวานนี่
นี่แหละ
แม่นบ่
ตอนนี้แหละ
ตักเอามาพริกมาใส่
เฮ้ย อ๋อ ตักเอา
ทองใสกินส้มเด้อ มันยังไงนะ
ใส่หัวไข่บ่เฮ้ย
หน่อไม้
หน่อไม้ ใส่หน่อไม้
ตัวนี้เด้อ
บ่ให้นอน
เพิ่นให้นอนมันตาย ใส่หน่อไม้
เพิ่นใส่หน่อไม้ เพิ่นให้นอนตาย
หน่อไม้ดิบบ่ หรือว่าหน่อไม้ต้ม
หน่อไม้ดิบนี่แหละ เอาหน่อไม้พ่อบ้าน
โอ้ หักแหนงมันใส่บ่
แล้วก็มาใส่ ถ้ามันเป็นนอนก็มันตายเบิด
เอาไหม
ชั่วเลยไหม
เอาก้อนก่อน
เอ้ย
เอาก้อน
เฮ้ยลูก
เอาเจ้าเป็นผู้ใหญ่ นำร่องก่อนแล้ว เออ
คนก่อน คนก่อน
นั่นดิ
เข้ากันบัดนี้
แซ่บ
เข้ากันอำลำ
ตั้งขึ้น โอ้โห เจ้าก็ได้เนาะ เนาะ จะบ่อยากเนาะ
ยังลูก
โอ้ย
แท้
ขอบใจเด้อ
โอ้ย
ให้แต่ผู้เดียวแท้สิ
ตั้งแต่มาเลย มอนก็ให้แล้ว
เอาเลยปะ ให้คนขี้คร้านทั้งว่า
เหยียบเสื้อข่อยแล้ว โอ้ย
แซ่บอยู่ได้
เดี๋ยวหน้าเสียมาจากเดี๋ยวก็
ก็กินอยู่ กินมันชื่นปาก
เอาเรื่อง เอาเรื่อง
เอ็ดนะ บ่าวตูน เก็บใส่บ่วงคือข่อยเว้านะ เอาลองมึงดูหา
หอมแท้นี่ หอมนะ
คักคือ เอาไป
ใส่สองหน่วยพุ่น
เห็นแล้วบัดนี้น้องตัวนี้
ได้นี่เนาะ
แบบนั้นแหละ
ทำตาเลือดรถข่อยนี่ เอาลงอีกเลย พอนะเฮ้ย
เอาตอนมันอะไร
พอแล้วบัดนี้ พอตอนมันเป็นก้าง
มันกินยากนี่
ก็สอง เออ จั่งซั่นแหละ
มันมากินมันก็คือได้หมดเนาะ
เพิ่นเอาหน่อไม้เคยว่า
โอ้ย
บ่กล้าบ่
เซ่ไปเลย
ผมไม่ก็ได้
ไปแล้วบ่เนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เออ เออ
มิดมึงเนี่ย
กระจองว่านะ
ขนาดนี้มิดได้บ่ บ่อันยาวยังไปเอากระจองอีกอยู่
โอ้ บ่ได้บ่ยาว
เออ เป็นจังได๋บ่ตูน
ล้นเบิดข่อยว่ะ มิดมิ่งลงมา
มันยังล้น
ผม อุ้ย ด้วย โอ้ ยังบ่ได้เปื่อยอีก
เบิ่งแน่ผู้
นี่ หวานจะจ้อยลงไป เพิ่งว่า
เว้าไป เป็นนัวก็ตำได้เดี๋ยวนึง
บ่สิตัวเจ้าหยัง
มันน้ำปลาแดกแล้วเมื่อกี้นี่ยะ
น้ำปลาแดก
เนี่ยเราเอาใส่ปลาแดก
ใส่แกงหน่อไม้มันแซ่บ
แปลงใหม่แล้วบ่
กับเห็นๆ แบบนี้นะ ปลาแดกปลาซิวนะ
ใส่แกงหน่อไม้แซ่บนะ
โอ้โห วาด วาด เอาถึงมารถ
ยังเคยได้รถใหม่บ่คักแท้
เอ้า ไผซื้อมาให้ลาวนะ ตะกี้คือบ่เห็น ซื้อมาใหม่บ่
มันยากนะบ่ลูก
เช้านี้แล้วว่า
ถ้าคือบ่อยู่มาทางนี้นี่ โอ้ คำฮู้ได้รถงามแท้นะ คำฮู้ได้รถงามแท้ ฮะ วัด วัด ไปแล้ววัด ไปแล้วเฮ้ย คำฮู้ได้รถงามแท้นี่ ไผซื้อให้นะ ฮะ ไผซื้อรถงามให้นี่ ผู้ใด
เป็นลังมาไปเห็น
เสื้อขาวอันบ่ อันนั้นบ่บุญบ่ โอ้ วาด ไป ไป วาด โอ้ย โอ้ย โอ้โธ่ ซ้ำสิโย่แล่นนะพ่อเฒ่าวันนี้เนาะ
มันบ่เจ็บแอวนั่งเลยบัดนี้
ไปขี่วาด ไปขี่ ระวังได้ถืกรถน้อยนะฮะ ระวัง ถืกลูกหลงนี่ ลูกจะแตวฮะ นั่น นั่น นั่น
ไอ้บาด
โอ้
โอ้ นี่สี่หมาก
ครับบ่ ยำมันในบ่
บ่เลยเนาะ กินได้ก็กิน
เป็นไรบ่บุญ ไป พอละ มาแม่แต๋ว ส้มมะขามป้อม
มา มา
เอาแม่ ชิมเบิ่งแม่ แซ่บใด โอ้ ลาวกินยาแล้วบ่สำบาย ลาวกินยา เจ็บหัวแล้ววะ
เออ กินยา
กินยาเลย กินส้มเลยชื่นเนาะใด
ถ้าวานกินต้องกินยาให้กินส้ม
แม่น ป้าเป็น 10 ปีแล้วบ่ได้กินอันมะขามป้อม บ่ได้กินนะ เวลากินน้ำเนาะ แซ่บ ซื้อมาแต่นอกคุณบ่ ถ้าขอบมกขอบใจเด้อ ซื้อมากินส้มนำเพิ่นมัน <laughs> เพิ่งบ่ยาว เนาะ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้คุยกับทางช่างเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ จังใดก็ขึ้นอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น ทางสะบุญก็ได้ ก็ดีคือกัน ถ้าว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นให้เฮ็ดก็สิได้ให้เพิ่นเฮ็ดอยู่นำกันเลย มันใกล้กัน สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนพี่น้อง ไปแล้ว สำบายดี